พี่น้องเอ้ยเนาะ ตกค่ำลงแลงมากับเสียงเขียดฮ้อง เซียวเซียวพี่น้องเอ้ยเนาะ เอ้ย พุ่นพาพี่พาน้องลงมาเบิ่งข้าวในนาก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ งามงามพี่น้องเอ้ย เขียวชอุ่ม เป็นกอใหญ่แล้วนี่เนาะ ในนาแคมบ้านเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ย บ่ได้ลงไปเลาะเบิ่งทางไกลพุ่นเนาะ ทางฝั่งห้วยพุ่นกับทางใต้พุ่นแหละพี่น้องเอ้ย ทันได้ลงไปเบิ่งจักเทื่อ ตั้งแต่ดำแล้วนี่ก็ได้เนาะ ตั้งแต่ลงไปสามแซมนากับทางปาเตอร์เพิ่นมื้อนั่นแหละเนาะ ลงไปเบิ่งก็งามอยู่ แต่ก็หากสิมีหญ้าแน่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ก็พาป้าพาลุงมาเบิ่งทางนาแคมบ้านก่อนเนาะ เมื่อใดว่างๆ สิลงไปเบิ่งนาพุ่นพี่น้องเอ้ย แต่ก็คือสิงามอยู่ดอกพุ่น เดี๋ยวไปเขียวชอุ่มอยู่เนาะ หลังจากมาแต่เฮือนแม่น้องเชอเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็พาน้องอินเตอร์เพิ่นมานอน มานอนตื่นมาแล้วก็พาลงมาเล่นเฮือนป้าอีกพี่น้องเอ้ย <laughs> พาเพิ่นไปเลาะเบิดมื้อมื้อนี้ก็ได้เนาะ วันนี้ก็เลยก่อนสิพาเพิ่นขึ้นเมือก็ลงมาเบิ่งข้าวในนาก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ งามหูงามตาจ้ะ เป็นกอใหญ่เลย งามงามเนาะ นาแคมบ้านบ่จำเป็นต้องใส่ปุ๋ยพี่น้องเอ้ย ใส่น้อยๆก็งาม ดำห่างๆไว้เนาะ เพื่อมันแตกกอพี่น้องเอ้ย จากนาเพิ่นนาโตก็งาม โอ้ย นี่ก็เป็นไฮ่สุดท้ายที่เฮาดำมื้อนั่นนี่เนาะ กำลังสิงามพี่น้องเอ้ย กำลังสิแตกกอโป่งขึ้นแล้วพุ่น ปลายข้าวพี่น้องเอ้ยเนาะ ก่อนอื่นกะกราบทักทายสบายดีเด้อเนาะ สบายดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ย ยังบ่ได้อาบน้ำอาบท่าอยู่เนาะ กำลังสิพาน้องอินเตอร์เพิ่นเมือพี่น้องเอ้ย มาอาบน้ำอาบในก่อนเนาะ ค่ำมืดแล้ว ตอนนี้ก็เป็นเวลา 6 โมงแลงแล้วพี่น้องเอ้ย พาเพิ่นขึ้นไปหาอาบน้ำก่อน ก่อนสิขึ้นก็ลงมาเบิ่งข้าวก่อนว่าเนาะ ทางป้าเพิ่นอุ้มถ่าอยู่ทางพุ้น ไป มื้อนี้สาวน้อยสิเมือนอนนำอีกบ่มื้อนี้เนาะ เบิ่งก่อน คือจังว่าอยากเมือนอนนำเอื้อนางว่าซั่นพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนนี้นอนกับน้องอินเตอร์เพิ่นสองคนเนาะ นอนกับน้องจุกสองคนเมื่อคืน เอื้อยซิมมี่บ่ได้ขึ้นนอนนำเนาะเมื่อคืนเนาะ บ่ได้บอกเพิ่นไว้พี่น้อง แต่จอยเมือบ่ จอยก็อยากขึ้นเมือหลิ้นนำ ต้มมี ขึ้นก็ย่าสามันค่ำแล้ว ตอนแรกว่าสิชวนเพิ่นขึ้นไปดิดน้ำน้องพี่น้องเอ้ย สนางว่าสิอาบน้ำ
จุ๊บค่ะแม่
เจ้าบ่ขึ้นก็ย่าเอ้ยนาง สิขึ้นไปกับเอ้ยเตี้ยก็ได้มันค่ำแล้ว ต้มมีกินซาลูก แล้วขึ้นไปลิ้นบ่ โอ้ยเพิ่นก็อยากขึ้นไปลิ้นน้ำน้องค่ำมืดเดี๋ยวได้ห่ำ คุณ อยากเมื่อ ค่ำมืดก็ย่ามัน เอาสบายดีก่อนซะ
สบายดี
เออ <laughs> บ่เอาเมื่อก็ย่าเฮ็ดเอ้ยนางก็มี โดยเจ้าสิเอามาต้มอยู่พุ่นบ่
ไข่มีบ่
มีเบิด
มีซุกี้มีบ่
มีเบิดทุกอย่าง
เอาใส่สอง
มีสุกี้มีบ่อ้ายแตกแล้ว เรียบร้อย เอาไปไว้ตู้ไปตั้งทางอันที่มันแตกขึ้นเด้ออย่ามันขว่ำเด้อ เอาพี่น้องอ้าต้นไม้บ่นี่เพิ่นไปหาเมื่อกี้นี่บ่ บ่ไปหาก็ไอเตอร์กี้นี่บ่ อืม นี่เป็นยอดใหญ่ๆอันนี้เนาะไว้แกงมื้ออื่นเด้อ ไว้แกงตอนเที่ยงมื้ออื่นเนาะถ้าแมวเชื่อเพิ่นว่าอยากกินอยู่แกงหน่อไม้ เมื่อวานนี่ ขั่วเอามกหม้อเมื่อวานนี่เนาะ ไอ้ตาเอ้ยไอ้นางมาพี่เด้อ เอาอยากเมื่อก็เมื่อแล้วจังหน่อยจังลงมา <laughs> เกิดเราไปจ้ะเออ เอาซองน้อย
เอาสองหน้าชุกัน
เจ้าสิเมื่อบ่เดี๋ยวนี้นะ เมื่อไหร่เขาสิลงมาส่งบัดนี้ ฮะ มันมีไผลงมาส่งไหน
นอนอยู่พุ่นเด้
นอนอยู่พุ่นเลยอุ้ยนอนอยู่พุ่นในป่าเอ้ย <laughs> อีง้อสิลงมาส่งเด้เนาะ มานอนน้ำน้องพี่น้องเอ้ยมีแต่คนอยากขึ้นน้ำผู้ พอก่อนพอก่อนเอ้ยนางถ่าน้องอินเตอร์กัน อ่ะเพิ่งแล้วไปเนาะ โอ้ย มาเอาน้องกันเด้อมาเอาน้องกันเด้อ ใส่เด้พี่เลี้ยงพร้อมแล้วบ่ <laughs> ขึ้นไปนอนน้ำบ่มื้อนี้ เออเมื่อคืนนี่เพิ่นบ่ได้ขึ้นไปน้ำพี่น้องเลย
อย่างดีเพิ่นกว่า
อ้า <laughs> เข้าใจจุ
ไข่หน่อยนึงมีพ่อ
โอ้มีก็นั่งก็มีบ่อยู่
ต้มอยู่พุ่น
มีอยู่บ่เมื่อก็ย่าป้านี่แล้ว
เมื่อ
มากินน้ำไอ้นางผมไป
ของไอ้นางแล้วให้นะแล้วเมื่อ
เอาไว้เฮือนแล้วอื่นมาต้มกินเนาะ
สบายดีกันสบายดีกันสบายดี
สบายดี บ่ได้ใช้ส่งเลย ส่งกระเปียกเงี้ยวใช่ป่ะเลย ป้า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 จะไป
มาใช่ใช่ใช่
เฮ้ยเตรียมข้าวเตรียมของเรียบร้อยแล้วบ่
เรียบร้อยบ่
ไปเลยบ่
ไปเลยบ่เรียบร้อยบ่
เอื้อยจะกสิขึ้นไปนอนน้ำพี่น้องเลยมื้อนี้เนาะ ป้าป้าป้าจะไป
ใช่ส่งนะ
ไปไปย่างซะ
ไปไป เอ้ยเมื่อนอนน้ำเด้อ
โอ้ยซะ ตาพุ่นน่ะไปถ่ายอยู่วัด
จ้าไป
อยากเมือเล่นนำน้องเพิ่นก็ได้ อยากเมือนอนพุ่นเพิ่นว่า
บ๊ายบาย
อันเอื้อยผู้ใหญ่นี่คือสิบ่ให้อยากมาดอกเนาะเพราะว่าเคยเมือนอนเด้ หมอนั่นนี่มันบ่แน่เด้หมอนะ
บ๊ายบาย
เพิ่นบ๊ายบายป้าเด้อ
หายแล้ว
ไปเด้อสะดุกเมื่อเด้อจ้ะ
โอ้ย
จังหน่อยเมื่อเอาเด้อ
สบายดี
จังหน่อยเมื่อเอาอ้ายเด้อจ้ะ
บ๊ายบายลูกบ๊ายบาย
บ๊ายบายป้าบ๊ายบายป้า
บายก็เป็นเลย
บ๊ายบายป้าไว้
บายก็เป็น
ไปเด้อไปเด้อฉันเด้อเมื่อกันเด้อจ้ะค่ำแล้วเนาะ
มาก่อนจุ
อาบน้ำอาบในก่อน เออมาเดี๋ยวสิมาต้มให้เพิ่นกินอยู่พุ่นดอกมีนะ ซื้อมาแต่เพื่อนแม่น้องเชื่อพุ่นแหละพี่น้องเลย ใช้ใช้ใช้ไปแล้วบ่เมื่อแล้วบ่ ไอเตอร์อยู่เพื่อนบ่บ่ได้เมื่อบ่
เจ้าบ่ได้ไป
เตอร์บ่ได้ไปนำ เออค่ำมืดตื่นตาแล้ว
ผสมตับ
มีแต่คนอยากมาเล่นน้ำน้องอันนี้เอ้ย นอนน้ำจุกบ่ แม่นบ่ยันไห้อยากนอนอันยันไห้อยากลงมานอนน้ำแม่เด้
สองน้อยอากาศ
กินลายแท้
สองน้อยทำนี้ได้
สองน้อย
สองน้อยทำนี่
บ่ เอ้ยนางแบ่งให้แล้วก็ยังสิมอกินน้ำอนางอยู่ <laughs> นี่คือไอ้เตี้ยนะมึงนะพกมานำหั่นน่ะ <laughs> แล้วก็เอาแล้วก็ว่าสิเอาเมื่อแหละพี่น้องเมื่อกี้นี้นางว่าบ่เอาเมื่อก็ย่าว่ามากินญี่ปุ่นแล้วไปตอนแรกว่าสิส่วนเพิ่น ส่วนไอ้ต้ากับไอ้เตอร์พี่น้องเนาะ มาเล่นน้ำน่องท้าว่าสนางสิอาบน้ำ ย่านเพิ่นบ่มีคนดินน้ำแล้วเพิ่นสิให้พี่น้องเนาะ ปะเพิ่นไว้เคาะคนเดียว ผัดว่า เอื้อยก็อยากขึ้นมานอนน้ำ จักเอื้อยจักอ้ายอยากขึ้นมานอนน้ำ เอ้ยท่านได้ใต้ไฟไปซะบ่จักอ่ะเนาะ มืดแล้วพี่น้องเลย มืดติดตาแล้วใช่ไป บ่ปิดให้เราบ่งัวเข้าได้นี่ไว้ปิดให้ยาพ่อแน่ <coughs> ใช่นะ <laughs> บอกให้ปิดให้ยาพ่อก็ไปก่อนเลยยันงัวเข้าวัด ไปหมดงัวรอเข้าอยู่ เข้าไปกินต้นหมกต้นไม้แล้วได้นี่ ไว้ใต้ไฟไปซ้ำพี่น้องเลย เอ้า ตื่นเสียงงัวบ่ลูก ตื่นเสียงงัวบ่ กันกันกันใกล้สิฮอดแล้วใกล้สิฮอดแล้ว ให้ลูกอาบน้ำก่อนนะให้ลูกอาบน้ำก่อนแหละ แม่ตั้งสิไปอาบเนาะ เปิดประตูได้บ่ เพิ่นผ้าแพร่เพิ่นกะ ไปขอซักน้ำแม่น้องเชอ ตากเปื้ออยู่พี่น้องเลยผู้ ยังไม่ได้เก็บไว้ ขายบ่ได้ลูกทั้งนี้นะขายทั้งพี่ ขายทั้งพี่
ไม่มีใครอยู่ครับ
ไม่มีใครอยู่ครับ
ค่อยๆแหละแต่ว่า
ใต้เลย ไพ่ใต้ให้นะ อ๋อ เออพอตัวจักไต่ให้เนาะ น้องจอยไต่ให้ได้นี่เออมืดแท้พี่น้องเลย
บอกไปตัวที่ยุก
เอาวางคนลงก่อนบัดนี้ เฮือนชานกะหกเหือได้เด้อพี่น้องเลยเปิดไว้นะพัดลมมานะ
ได้จุกเจ็ด มี
เอาให้เพิ่นเด่นน้ำกันถ่าพี่น้องเลย ไปต้มมีให้ ผู้บ่าวก่อน <laughs> ต้มมีให้เอื้อยกับอ้ายก่อนพี่น้องเลยเนาะตั้งหน่อยจะไปอาบน้ำแล้วดึกเด้อเอาคอยเฮ็ดน้องคอยเฮ็ดน้องลูก คอยเด้อเบิ่งเด้อย่าน้องเก็บกินหั่นกินนี่เด้อ ให้นางไปต้มมีให้เด้อ เด้อจอยเด้อเบิ่งน้องเด้อ
โอเค
<laughs> ให้เอื้อยเบิ่งถ่าพี่น้องเลยไปต้มมีให้เพิ่นก่อน
น้อง
พุ่นแหละเฮือนครัวพุ่นแหละเนาะ ต้มใส่แก๊สนั่นแหละพี่น้องเลยเพราะว่ามันจัง ไวเนาะ
แม่เก่าบ่ฮะ
ว่าสนางบ่ได้ดังฟืนดังไฟไว้ มาต้มใส่แก๊สก่อน นี่ เฮือนครัวกับหกเฮือนครัว เต็มอยู่สวยบวงสนางล่างไว้มื้อเช้านี่ <coughs> มื้อเช้านี่ก็นึ่งข้าวอยู่นี่แหละพี่น้องเลยเนาะ อยู่กับลูกสองคนเลยมันรวดเร็วทันใจพี่น้องเลย ก็เลยมานึ่งใส่แก๊สเพราะว่า ได้ยินทางบัตเตอร์เพิ่นว่านึ่งใส่แก๊สเนี่ยมันสิแข็งพี่น้องเลยเนาะก็เลย บ่ค่อยได้นึ่ง ส่วนมากสิต้มสิแกงสิเด้พี่น้องเลยเนาะต้องใส่แก๊สนะ แต่ว่านึ่งข้าวนี่ก็ โดนๆเทื่อหนึ่งเนาะ เอาพี่น้องก็มาต้มมาม่าให้เพิ่นก่อนเด้อบัดนี้เนาะมาต้มมีให้เพิ่นก่อนบัดนี้ ใส่แก๊สเอารวดเร็วโอ้ ให้กด ก็มีคนละห่อ <laughs> อาสีบันเมิดเด้อปลาลุงเอ้ยเนาะ ตั้งกล้องไว้ บ่มีขากล้องซับปลาลุงเอ้ย ตั้งไว้นี่ก่อน ถ่ายคลิปตอนแรงๆก่อนเนาะ พอได้ลงพี่น้องเลยเนาะ ใส่เลยถ้วยหาถ้วยให้ก่อน อึ๊บ คนละถ้วย น้ำลายพูดบ่ ลวกคนละเทื่อพี่น้องเนาะ มีคนละรส คนนึงอยากกินแนวนึงคนนึงอยากกินแนวนึง อ่ะน้ำเดือดแล้วเอาลงเลย ใส่ไข่คนละหน่วย จองคนละ ใส่ไข่คนละฟอง เดือดแล้ว พี่น้องเอ้ยต้มมือให้หลานก่อนเด้อเนาะ จังหน่อยจังสิไปอาบน้ำอาบท่า เรียบร้อยมากิน
ไปมากิน
มากินมากินตัวน้อยๆนี่กินยังลูก
ของเฮาซ้ายของเฮาจะได้นะ
ของเจ้าตัวนี้ของเจ้าเย็นตาโฟของไอ้ต้าเป็นซุกี้เนาะ
ของเฮาซุกี้มาม่า
ระวังห้อนเด้อเด้อ เป็นพัดลมให้เพื่อนก่อน ผู้น้อยๆได้สกินยังนี่
นั่งตะเกียบมีแค่อันเดียว
ไอ้ต้าใส่ตะเกียบบ่สะ ไอ้ต้าใส่ตะเกียบบ่เป็นนะ ไปเอาไว้สะไปเอาอีกคู่หนึ่งนะน้ำจานนะเอาไหม พี่น้องให้เพื่อนกินมีกัน
บอลาเล่ลาลาลา
ผู้น้อยๆนี่กินยังลูก ผู้นี้กินแล้วพี่น้องนะป้อนขึ้นมาแต่เฮือนป้าพุ่น
ดีลาดีลา
มาลูก
มามามา
อีดากินยังลูก
นี่
อีดาน้อยนี่มีสิ้นแห้งยำป้อนสิ้นแห้งพี่น้องเลย กินมัมมัมหลายตึบ
มาทำจังเลยเย็น
มัมมัมมัมสิมาน้ำแม่ให้ยัง
ขอบใจด้วยนะ
เลยกินกิน จังไหนเอาน้องท่า
ต้องไปหาแม่
ยังลูกเออลูก
คนหลับบอกแม่เลย
ฟ้องแม่ยังก็อันนี้
บอก หมูว่าตี
อยากนอนบ่ลูกบ่จังน้อยจังน้อย
หมูห้าชื่อ
แม่ท่านได้อาบน้ำลูกก็ท่านได้อาบน้ำป้าลูกก็ไปอาบน้ำป้าพวกเอื้อกินน้ำข้าวกินน้ำไป ฟัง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  ลูกไปอาบน้ำนะลูกเนาะอาบน้ำแหละพอดีเอื้อกินข้าวแล้วให้เอื้อเอาถ่าเด้อ ผลขนมก็ย้ายอยู่ผู้
ตาตาตา กูล่ะ
<laughs> ไผเฮ็ดไผเฮ็ด คนน้อยๆนี่บ่เฮ็ดนะตะ
โอ้
เอ้ยแม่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 ป้าไปอาบน้ำไปลูกปะ ไปพาสาวน้อยเพิ่นไปอาบน้ำก่อนเด้อป้าลุงมานี่
วันนี้สุก
อาบน้ำให้เรียบร้อยป้าลุงเลยกินยังลูกนะ กินนมบ่โอ้ยอาบน้ำมาแล้วก็ยังกินนมอยู่
กินนมกินนมอี
นมกินนมจะไปจับเอ้ยเอ้ยยังกินข้าวอยู่พุ่นยังบ่แล้วพี่น้องเอ้ย
กินมี
กินมันเบิดเด้อ
กินมี
โดยกินมี มันกินข้าว <laughs> กินมันเบิดเด้อมีเด้อ อันคนน้อยจะจ่อยเด้อ หันหันอันนี้กะบ่ได้ย่านล่มได้นี่ พี่ลูกมามาให้เอ้ยกินข้าวเอาไว้เอาแม่พี่ไว้ ลูกอาบน้ำแล้วไว้ทำไมแม่ไปอาบน้ำเอ้ยกินแล้วเนี่ยไว้ มานั่งลงนั่งลงฮึบตึม ตึม มักไปสอบหมู่แท้
นี่ก็เรียกว่างความสุข
บ่ลูกมักไปสอบหมู่แท้ผลเสือกับเสือเตย
มาม่า
ไอเสือไอเสือได้ไอเสือส่งต่อให้ <laughs> เสือแขนเตย ไปเฮือนน้องเชอรินมื้อนี้กะ เพิ่นส่งต่อเสื้อให้หลายโตเติบพี่น้องเนาะสุดเจ้ายงเจ้าหญิงเพิ่น <laughs> ปะไปเฮือนไอ้ตาพูดแต่ว่าไอ้ตาเอาเบิดแบบจัก มักซ้ำไอ้ตานะ ไอ้ตามักสุดเจ้าหญิงซ้ำ ไอ้นางลืมถุงเสื้อน้องไว้เฮือนตู่
ฮะอ๋อ
<laughs> ไปโรงเรียนบ่อื่นนะ ฮะ อื่นไปโรงเรียนบ่ เฮ้ยอิ่มแล้วอัน
การกินเลย
กับป้าหันแล้วป้าหันแล้ว
ยังไม่อิ่มเลย
ไอ้เตี้ยกินบ่ไอ้เตี้ยกินบ่ไอ้เอ้ยกินลูกไว้ ไปมานะ เ
เอ้ยหมอนี่
ฮ้ย มาอย่างว่าไปสิมานอนพี่เนาะตะ
มันน้องพี่
เอ้ยจะอ่อนเด้แม่ดีใจได้แม่มารับนะ
ดีใจแม่มารับบ่
แม่มารับแล้วพี่น้องเลย เอาอาบน้ำมาให้น้องอินเตอร์เรียบร้อย ยังบ่เคยก็ยังคือการถ่ายไอ้เตี้ยกินมีอยู่น่ะ
แม่บอกมารับแต่ว่าดีใจ
กินมีน้ำเบยนางบ่น่ะ
กินแล้วเด้
แม่ก็ต้มมีก็นางให้นะ
กินมีพี่น้องเลยไม่ยังกิน เอาเลย
เฮ้ยไปเฉือเตยเฮ้ย
ไอ้เสียเตยอาบน้ำกินนี่
แม่นุ่งน้ำบอกพ่อดูนะ
เอาอ้ายนอนนำบ่
หาบ่
บ่อ้ายกินยังนะน้องกินนอนถ่ายแล้ว
โนโนเลยสิเลยโอ้ยนอนเหี่ยวมึง หมอนเพิ่นจกเสื้อได้นี่น่ะเสื้อขาดเนี่ย
ได้ดีถึงแล้ว
แล้วมื้ออื่นแม่สิเย็บไว้
มีหลายบอลครับ
ได้บ่ได้เสื้อมันขาดปุยไปเลย
ไม่น้องไม่รู้เว้ย
มาใส่พี่น้องเลยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิขอตัวลาไปเด้อพี่น้องเลย
ใช่
พบกันใหม่คลิปหน้า
หาจก
อาบน้ำอาบในก่อนบัดนี้เนาะเออจกไปมักจกนะแต่จกใส่จิ้มคือไอวินได้นี่นะ ไอวินก็มักจกเห็นหูน้อยๆก็จก บ่เฮ็ดลูกบ่เฮ็ดบ่เฮ็ดไปไปไปลาปะลุงน่ะเด้อสบายดี
สบายดีทุ
สบายดีทุไอ้ตาสบายดีทุ
สบายดี